ท่านก็มีความสนใจแล้วก็อยากจะให้งานนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิทธิที่เราจะได้รับต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเกิดบังคับใช้แล้วก็สามารถใช้ได้จริงแล้วเนี่ย พวกค่าห้องพิเศษอะไรพวกนี้ครอบคลุมด้วยไหมคะ
ก็ครอบคลุมฮะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอามากกว่าข้าราชการพลเรือนเลยไม่ใช่ฮะในสิทธิการเบิกมันก็จะมีเรทของมันอยู่แล้วซึ่ง
นะคะ
ค่ะ
ในการที่ควบคุมตรงนี้เราก็จะมีตัวแทนจากกรมบัญชีกลางเขามาเป็นกรรมการด้วยเขาก็จะดูแลด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะรัฐบาลเองก็ไม่ใช่ว่าเงินท้องถิ่นอย่างเดียวกลายเป็นเงินงบประมาณเหมือนกันเพียงแต่ว่าให้ท้องถิ่นมาบริหารจัดการแค่นั้นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
คำว่าพลัดเนี่ยมีอะไรบ้างคะยังไงบ้าง
คือพลัสเนี่ยณวันนี้เนี่ยผมยอมรับว่าพวกเราเนี่ย ไม่ได้คิดขนาดว่าคือเขาก็อยากจะให้การดูแลในเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นนะแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ทีนี้ว่ามันพูดง่ายว่าถ้าเกิดดีขึ้นแล้วก็ต้องจ่ายมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เรายังไม่ได้รับว่าจะต้องให้เป็นแบบ30
เออ
บาทพัดตามที่นโยบายของนายกรัฐมนตรีเขานำเสนอนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเสนอนะฮะยังไม่ได้คิดขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเอาเท่าที่มีอยู่ประจำเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เช่นการรักษาเบื้องต้น
แล้วเทียบเท่า ครับผมก็เหมือนกับข้าราชการพลเรือนไม่น้อยกว่าก็แล้วกันอย่างนี้ดีกว่าฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ระบบแบบ30
ค่ะ
บาทพัดได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะแต่ทีนี้ว่ามันก็พูดนะต้องพูดเงินด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
มีค่าห้องพิเศษเนี่ยที่คุณจิรวรรณบอกไป
เออ
ครับ
ค่าพยาบาลพิเศษ
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆไปคุยกันถึงขั้นว่าจะรวมถึงสิทธิการรักษาต่างๆเช่นกรณีการรักษาผู้มีบุตรยากด้วยซึ่งระบบ30 บาททั่วไปไม่มีอันนี้จะรู้สึกจะพิเศษเกินกว่าราชการแล้วนะคะ
พิเศษเกินไปครับมันก็มันเป็นคอร์สนะฮะสมมุติว่าคุณจะเอาขนาดไหนคุณจะผ่าตัดได้ระดับไหนเขาก็จะคิดเงินขึ้นมาเป็น
ค่ะ
step step ไปเหมือนกับประกันนะฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่ง มันก็ทำได้อยู่ที่ว่าค่าใช้จ่ายมีไหมอย่างที่ผมบอกอะแต่ถ้าวันนี้เราเองก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องให้รัฐบาลเราดูแลขนาดนั้นมันก็จะเกินไป
ค่ะ อืม
เอาแค่เฉพาะ
เอาแค่พื้นฐานก่อน
พื้นฐานไม่ต่างกับราชการพลเรือนผมพอใจแล้วฮะในเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ เออ
วันนี้ไปคุยกับทางสมาชิกทางเทศบาลอปทกันว่ายังไงกันบ้างคะ
นะพวกเรา ก็พวกเราก็ตอนนี้ก็พอใจกันนะครับก็รอความหวังว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ถ้าเกิดท่านได้ให้ สิ่งนี้กับเราก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับใหม่สำหรับพวกเราเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในปี 2556 นี่ผมมั่นใจเลยว่าได้กำลังใจจากพวกเราเยอะเลยนะครับคืออย่างน้อยๆก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเรียกร้องมานานประมาณสัก5 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมาเลยไม่ใช่นะฮะเราเคยพยายามแล้วก็ปัญหาในเรื่องต่างๆเหล่านี้เราติดตามมาโดยตลอดนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดมีเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า
อืม
ให้ความสำคัญกับพวกเรา
ค่ะทีนี้ห่วงไหมคะคือเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยค่ารักษาพยาบาลต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย5,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยจะพอหรือเปล่า
คือณวันนี้ก็อย่างผมบอกล่ะในหลักเกณฑ์ก็คือว่า หนึ่งมาตรฐานต้องไม่ต่างข้าราชการพลเรือนนะฮะสมมุตินะครับคือรัฐบาลเองมันก็สวนทางเขาเหมือนกันนะเพราะเขาเองก็จะประหยัดงบประมาณในส่วนนี้นะครับเราเองก็ถ้าว่า
ค่ะ อืม
5,000 ล้านไม่พอปีหน้าเราก็ต้องตั้งแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการควบคุมเหมือนกันนะครับในเรื่องของผู้ที่จะมีสิทธิ์เบิกนะครับซึ่งที่จริงนะในส่วนของฝ่ายการเมืองเองเขาก็ต้องการแม้กระทั่งว่าสมาชิกอบทเนี่ยสมาชิกอบจอะไรอย่างนี้นะให้ได้ไม่เฉพาะคนอะไรอย่างนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะมัน
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะว่าของข้าราชการก็ยังมีปัญหาเรื่องการเบิกยาเกิน
อืม
ใช่ใช่ฮะฮะ
จำนวนใช่ไหมคะ เออ
แต่ตัวนี้เราก็คิด
ของเราจะไปคุมกันยังไง
ก็คือทางของเราเนี่ยในเรื่องการเบิกยาเกินปริมาณเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงประสบการณ์เราไม่มีหรอกฮะว่า ตรงไหนแต่ทีนี้ว่าเราก็ต้องดูจากหนึ่งความเป็นไปได้ข้อเท็จจริง ซึ่งต้องรายงานผ่านคณะกรรมการเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ของท้องถิ่นที่เราดูแลอยู่เนี่ยต้องดูแลช่วยกันนะครับในเรื่องการประหยัดในเรื่องการใช้ให้สมประโยชน์นะครับ
ค่ะ อืม
ทางกองทุนสปสชเขาก็จะได้แค่ค่าบริหารจัดการ
ค่ะ
ร้อยละ 1.5
ค่ะ
ร้อยละ1.5
ครับผม
ของ
ของงบประมาณที่ใช้ไป
งบประมาณที่ใช้ไป 5,000 ล้านก็อาจจะไม่ถึงก็ได้
แต่ในปีที่แล้วปีแรกเนี่ยเขาก็จะได้ทั้งหมดก็คือร้อยละ 1.5 ของปีแรกสมมติเราตั้งไว้ 5,000 ล้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือ 6,000 ล้านเนี่ยเขาก็จะได้ร้อยละ 1.5 ทั้งหมดเลยเพราะว่าถือว่าเป็นปีแรกในการที่จะทำระบบทะเบียนข้อมูลด้วยนะครับเขา
ค่ะ
ค่ะแต่ก็
ก็ไม่มีเงินตรงนี้
จะมีคณะกรรมการบริหารกองทุนขึ้นมาโดยเฉพาะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ดูอะไรบ้างคะ
ก็ดูตั้งแต่ในเรื่องหนึ่งในเรื่องการจัดการในเรื่องกองทุนในเรื่องการจัดการในเรื่องงบประมาณในเรื่องผู้มีสิทธิ์ในเรื่อง สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งในคณะกรรมการชุดนี้มันยังเป็นคณะกรรมการชุดหนึ่งที่อยู่ในของคณะกรรมการสปสชนะฮะ
ค่ะ
ตามพระราชบัญญัติของสปสชเนี่ยนะครับ เขาจะมีคณะกรรมการอยู่ชุดเดียวนะครับแต่ชุดนี้เป็นชุดของท้องถิ่นที่เราตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางสปสชเองก็ไม่ได้เคยมีตั้งกองทุนในลักษณะนี้มาก่อนนะครับต้องยอมรับว่า
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา
ค่ะถ้า
ค่ะ
ทำกัน
อยู่ใกล้ชิดกับทางพนักงานอปท.มาโดยตลอดนะทางเทศบาลมาโดยตลอดเนี่ยลองพูดให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย
ครับ
ในสมัยก่อนที่ไม่มีกองทุนยังไม่มีนโยบายตรงนี้
ครับ ครับ
นะคะ ที่กรมปกครองส่วนท้องถิ่นจะขึ้นมาตั้งขึ้นมาสำหรับ30 บาทพัดเนี่ยช่วงนั้นถ้าเกิดเหตุเกิดป่วยเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นโรคร้ายแรงนะโรคมะเร็งก็ได้
ครับ
นะไม่มีกับมีในอนาคตเนี่ยจะแตกต่างกันยังไง
คือที่ผ่านมาอย่างที่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเราเนี่ยต่างคนก็ต่างอยู่นะฮะเป็นนิติบุคคลนิติบุคคลใครบุคคลมันอย่างเทศบาลที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเทศบาลเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พนักงานก็ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่หรอกนะครับงบประมาณเราใช้แค่ 1.5 ของงบประมาณที่เราตั้งไว้เราตั้งไว้20 ล้านเนี่ยใช้ไม่ถึงแสนนะ
ค่ะ
ฮะสมมุตินะครับที่จริงก็คือมันจะต่างกันเนี่ยฮะทีนี้ว่ามันเกิดปัญหากับบางท้องถิ่นที่ผมบอกแหละว่าถ้าเกิดเป็นเทศบาลขนาดเล็กแต่หรือว่าอบตขนาดเล็กเนี่ยถ้าเกิดเจอโรคมะเร็งสักคนสองคนเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหากับ
อืม
บางคนไม่กล้าป่วยด้วย
เรา ไม่กล้าป่วยเลยฮะไม่พอฮะเวลาเราจะโอนย้ายน่ะสมมุติเราอยู่อบตนี้นะครับเกิดเรามีปัญหาเรื่องอย่างนี้พอจะย้ายไปอบตขอเนี่ยนายกต้องถามเราว่า
ใช่ไหมคะ เออ ค่ะ
อืม
มีค่าใช้จ่ายตรงนี้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายเดือนละแสนเนี่ยผมคิดว่านายกไม่มีที่ไหนเขาจะรับหรอกฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
การคนทำงานเนี่ยขนาดทำงานโดยปกติแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องการทำงานเราก็ต้องอาศัยหนึ่งขวัญกำลังใจอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่พอแถมมันถ้าเกิดว่า มีเพื่อนตั้งข้อรังเกียจให้เราอย่างเงี้ยหรือว่าไปไหนก็ไม่อยากใครรับนี่มันก็ยิ่งหมดกำลังใจไป
ค่ะ คือก็มีเคสนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ใหญ่นะฮะ
ค่ะมีเคสอย่างนี้เหมือนเกิดขึ้นเหมือนกัน
มีเยอะฮะมีเยอะมากนะครับที่จริงก็มีเยอะมากแล้วก็ หลายคนที่ผ่านมากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็ใช้วิธีการคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ก็คือใช้วิธีการรับโอนมาเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปเบิกจากกรมบัญชีกลางนี่แหละ
ค่ะ
นะก็คือเราแก้ปัญหาได้แค่นี้เองฮะก็เลยได้เกิดความคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ
ที่ผ่านมามีปัญหามากนะครับแล้วก็เป็นข้อเรียกร้องของพวกเรา อย่างที่ผมบอกว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยนอกจากความมั่นคงในเงินเดือนนะครับในเรื่องสิทธิต่างๆ แล้วเนี่ยอย่าลืมค่ารักษาพยาบาลก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เป็นหลักประกันให้กับพวกเราด้วย
ค่ะ
จะถือเป็นครั้งแรกเลยด้วยสำหรับอปท
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับท้องถิ่น
ครับ
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วภาพหลังจากนี้จะเป็นยังไงคะ
ครับผม ภาพหลังจากนี้ผมก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยข้าราชการท้องถิ่นมีขวัญกำลังใจแล้วในการทำงาน
ค่ะ
ผมจะย้ายไปอยู่ไหนก็ได้แล้วเนี่ยแม้ว่าอาจจะ บิดาผมอาจจะเป็นโรคมะเร็งอยู่ ทุกที่ก็รับได้เลยเพราะว่าไม่เกี่ยวเพราะถ้าเบิก
ค่ะ
เออ
เงินจากส่วนกลางไงฮะเอาเงินมารวมกันนี่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นหลักประกันให้อย่างดีเลยว่าทางฝ่ายการเมืองเองก็ไม่ต้องมาระแวงอีก หรือว่าไม่ต้องตั้งข้อรังเกียจกันอีก ผมก็เข้าใจนะฮะฝ่ายการเมืองบางครั้งเนี่ยเขารับปากจากพี่น้องประชาชนมาบอกว่าผมจะทำถนนเส้นหนึ่งเนี่ยถ้า
อืม
ค่ะ
เกิดมาเอามารักษาพยาบาลเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็แย่แล้ว
ค่ะ
เออ
และนายกเองสมัยหน้าจะกล้าลงสมัครหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เป็นปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
กับเขาเหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่น้องอปทดูอยู่ทั่วประเทศ
อืม
ครับ
นะฮะจะบอกยังไงบ้างว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะถึง
ก็คือณวันนี้นะครับผมต้องยอมรับว่าทางรัฐบาลชุดนี้ท่านก็ให้ความใส่ใจพวกเรานะครับได้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคณะกรรมการกระจายอำนาจก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทุนรักษาพยาบาลก็ดี หรือว่าเรื่องการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นก็ดีเนี่ยผมว่าณวันนี้เนี่ยเดินมาถูกทางแล้วฮะแล้วก็อยากฝากไปยังพี่น้องท้องถิ่นทั่วประเทศว่าในปีนี้นะครับผมถือว่ากองทุนรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นความมั่นคงให้กับพี่น้องของพวกเรานะครับแล้วก็ให้พวกเราได้ทำงาน
ค่ะ
เพื่อสนองตอบความต้องการของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณภาพของงานหลังจากนี้จะมาควบคู่กันด้วยเลยไหมคะ
ก็แน่นอนฮะเท่าที่โดยปกติ
เมื่อมีหลักประกันให้แล้ว
พอสุขภาพดีแล้วใช่ไหมคะ
สุขภาพดีแล้วนะคะ
ครับผมก็คงคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ฝากความหวังไว้นะครับแล้วก็มั่นใจเลยว่าเราทำงานกับท้องถิ่นนะต้องแก้ปัญหาทุกอย่างอยู่แล้วในพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเรื่องของสุขภาพ
อืม
ครับ
เรา น่าจะมีความชัดเจนแล้วล่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
6 กุมภานี้ก็ลงนามกันเรียบร้อย
ครับ ครับ
มี ประเด็นอื่นที่เราเสนอทางรัฐบาลอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหมคะนอก
ครับ
ใช่ค่ะ
เหนือจากเรื่องของสิทธิ์รักษาพยาบาล
ก็
เรื่องการทำงานอย่างที่เคยพูดคุยกันไปเนี่ยท่านผู้ชมจำ
ครับ
อืม
ได้เนี่ย
ครับ
มีการทำงานที่อยากจะให้ระหว่างฝ่ายการเมืองนะกับข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยซึ่งก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะถูกมองเป็นโจทก์เป็นจำเลยกันทุกครั้ง
ครับ ครับผม ครับ
เวลาเกิดประเด็นเรื่องการดำเนินการขึ้นมาหรือมีข้อสงสัยนะในโครงการต่างๆเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกันมาก
ครับ คือ ณวันนี้เนี่ยในเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธนะแต่ทีนี้ว่าในเรื่องการบริหารงาน
ค่ะ
ท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่า วางน้ำหนักไว้ที่ฝ่ายการเมืองจนเกินไปนะครับผมยอมรับเลยว่าทำให้ข้าราชการเนี่ยทำงานค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ไม่มีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อาจจะไปด้วยเหตุผลในเรื่องของที่ว่าผู้บริหารพอเลือกมาแล้วเองก็ต้องรีบทำนะครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยไอ้ความต้องการของฝ่ายการเมืองกับข้าราชการมันตรงกัน แต่วิธีปฏิบัติเนี่ยมันจะแตกต่างกันบ้างนะครับดังนั้นทั้งนี้เองก็อยากจะฝากว่าที่จริงในเรื่องของเหล่านี้นะครับมันเป็นการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
เราไม่เหมือนข้าราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยฮะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เจอ พรุ่งนี้มายังไม่เจอเลยว่ารัฐมนตรีอยู่ที่ไหนนะครับแต่เรานี่เจอเลยครับผู้ที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ที่สำนักงานเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเราจะความเห็นต่างกันก็ต้องทำงานด้วยกันนะครับบางครั้งเนี่ยนายกเองก็ไม่ค่อยชอบปลัดหรอกฮะเพราะอาจจะมองว่าปลัดเนี่ยขออะไรก็ยากก็เหมือนกับผมบอกว่าง่ายๆว่าเอาแค่จะขอหลอดไฟหลอดเดียวนะฮะฝ่ายการเมืองบอกว่าเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหมล่ะหลอดไฟเนี่ยติดได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ฝ่ายปฏิบัติก็ต้องคิดว่า หลอดไฟหลอดเดียวมีที่มาที่ไปนะครับมาได้ยังไงก็หนึ่งต้องตั้งงบประมาณเงินมาจากไหนขออนุมัติจัดซื้อนะครับและให้ใครไปทำนะครับเห็นไหมฮะแต่ฝ่ายการเมืองว่าเอาพรุ่งนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ท้องถิ่นเป็นอย่างนี้ฮะก็เลยความ
ค่ะ
มองกันคนละมุม
มองคนละมุมกันแต่ที่จริงคือเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละในเรื่องการให้การดูแลตรงนี้ดังนั้นผมว่าความขัดแย้งตรงนี้ก็จะทำให้ศักยภาพของท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะลดต่ำลงก็มี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เขาทำงานด้วยกันด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันฝ่ายผู้บริหารเองก็คิดว่าท้องถิ่นก็คือลูกหลานของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันฝ่ายท้องถิ่นเองก็คือว่าบ้านของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็จะทำงานได้สะดวกแล้วก็เป็นที่น่าพอใจของพี่น้องประชาชนมากนะครับ
ค่ะ ที่ผ่านมามีปัญหาเยอะเหรอคะ
ปัญหาก็จะมีความขัดแย้งในระหว่าง
เออ
การทำงานร่วมกันนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมีนะครับมี
เช่นเรื่องอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็หลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะล่าสุดนี่ก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะบางครั้งเนี่ยนายกบางท่านก็ไปตบหัวกันคลังนะครับอยู่ที่สำนักงานใช่ไหมที่
ค่ะ อา
ค่ะ
นครปฐมเนี่ย
มีคลิปออกมาค่ะ
มีคลิปออกมาอย่างนี้ฮะซึ่งที่จริงมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอาจจะด้วยความ
ค่ะ
วุฒิภาวะหรืออารมณ์นะครับบางครั้งมันต้องมีการควบคุมมาตรฐานตรงนี้ด้วยนะครับที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองเนี่ยขาดการในเรื่องการกำกับดูแลนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้ออกระเบียบอะไรว่าถ้าคุณทำอย่างนี้จะทำอย่างไรนะครับก็บอกให้ดำเนินคดีไปที่จริงมันไม่ใช่เรื่องของผัวเมียมาตีกันนะฮะ
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องของระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
ถ้าเป็น
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติราชการทั้งสองคนด้วยและทำบนสำนักงานด้วยนะครับ
ราชการ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันต้องคิดไปไกลถึงขนาดนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่ามันจะต้องมีมาตรฐานกำกับดูแลในเรื่องจริยธรรมคุณธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันฝ่ายข้าราชการเองเราถูกควบคุมโดยวินัยของข้าราชการเห็นไหมฮะแค่รายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชานี่ก็มีความผิดแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับมันเราจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจากนั้น
อืมยังมีช่องโหว่ตรงนี้อยู่
อย่างนี้การกำกับดูแลยังไม่ค่อยถึงแล้วก็ขณะเดียวกันเองฝ่ายกำกับดูแลอย่างในอำเภอเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าในอำเภอไม่มีที่ไหนนะฮะที่จะกล้าไปบอกให้นายกออก
ที่ต้อง ค่ะ
ค่ะ
เพราะกลัวตำแหน่งตัวเองนะฮะพวกนี้ก็ทำงานก็พอเป็นนายอำเภอก็อยากจะเป็นผู้ว่าต่อไปนะครับแล้วก็ไม่อยากมาทะเลาะและส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าใจนะว่าฝ่ายท้องถิ่นเนี่ยนายกท้องถิ่นนายกอบตเทศบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเครือข่ายของนักการเมืองระดับชาติทั้งนั้นนะครับบาง
อืม ค่ะ
เป็น
ครั้งเป็นลูกน้องรัฐมนตรีอย่างเงี้ย
ถูกมองว่าเป็นฐานนักการเมือง
แน่นอนฮะเขาก็หาเสียงกันอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่มักจะยอมฝ่ายการเมืองมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ฮะส่วนใหญ่เราก็ยอมฝ่ายการเมืองอยู่แล้วนะเพราะว่าโดยในการบังคับบัญชาเราก็ต้องเป็นลูกน้องเขาอยู่แล้วแต่เพียงนี้วิธีการปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องมีหลักการเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราเป็นเงินของหลวงนะฮะไม่ใช่เงินของใครคนใดคนหนึ่งนะครับการที่จะใช้จ่ายแต่ละบาทเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ด้วย
อืม ค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้เคยสะท้อนไปบ้างไหมคะ
ก็สะท้อนประจำนะฮะปัจจุบันนี้โดยบางที่เนี่ยถ้าเกิดมีความขัดแย้งมากๆเนี่ยก็จะใช้ศาลปกครองนะครับในเรื่องการดำเนินการบางครั้งเนี่ยบางที่เนี่ยอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
นายกอาจจะไม่ชอบปลัดเนี่ย ก็มอบงานให้รองปลัดดำเนินการหมดเลยไม่ต้องให้ปลัดนั่งอยู่เฉยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มีนะครับหรือล่าสุดเนี่ยอย่างกรณีแถวราชบุรีเนี่ย ปลัด อยากจะให้ปลัดย้ายอย่างเงี้ย
อืม
ปลัดไม่ย้ายก็ส่งตัวมาที่สำนักงานจังหวัดนะครับซึ่งบางครั้งก็กระบวนการก็คือจะต้องให้คณะกรรมการระดับจังหวัดเป็นคนเห็นชอบใช่ไหมฮะก็รายงานมาจากที่ผมรับรายงานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ